มีอะไรในโลกที่มากมายที่เราไม่เคยได้ก้าวไป ไม่เคยใส่ใจจะไขว่คว้ามาแต่มีผู้คนอีกเท่าไรที่รอเวลาจะก้าวไป และสนใจสิ่งเหล่านั้นมันต่างกันที่ผู้คน มันต่างกันที่เวลา
ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดราไวย์นะครับ เมื่อกี้เราไปวัดฉลองมา เดี๋ยวเราจะไปแหลมพรหมเทพนะครับ ก็จะผ่านหาดราไวย์ เป็นหาดที่สวยอีกหาดหนึ่ง มีเรือจอดอยู่เยอะเลยนะครับ ทั้งเรือสปีดโบ๊ท แล้วก็เรือหางยาวนะครับ วันนี้เป็นมรสุมเข้าด้วยเนาะ เขาก็คงไม่ออกเรือกันส่วนใหญ่นะครับ ก็เลยมาจอดกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีเรือให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยมาวิ่งมาราธอนรายการภูเก็ตตอนนะครับ ก็น่าจะเคยวิ่งผ่านหาดนี้นะครับ เพราะว่าเป็นทางผ่านก่อนจะไปแหลมพรหมเทพครับ เดี๋ยวเราถ่ายภาพสวยๆไปฝากนะครับ
คงมีผู้คนที่เราไม่เคยเห็น อาจเป็นคนที่เคยได้ก้าวไปก่อนมันต่างกันที่ผู้คน มันต่างกันที่เวลา ต่างมีจุดหมายเดียวกันที่จะไขว่คว้า นั่นเพราะว่าความพอใจ มีความหวังให้หวังมีความฝันให้ฝันตราบยังมีดวงตะวันและพื้นดิน เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนที่หวังจะบอกให้เธอนั้นได้ยินความเป็นจริงของนักเดินทาง
มาถึงแหลมพรหมเทพแล้วนะครับ ไปชมวิวกันครับ จุดชมวิวที่ขึ้นชื่อลือชาที่สุดในภูเก็ต ที่ ถ้าเป็นคน รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนาะมาเที่ยวภูเก็ตเขาต้องมาแหลมพรหมเทพกันเนาะ อ่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะฮะส่วนใหญ่เป็นคนไทย โอ้ทะเลสวยมากครับ สวยมาก อ่าที่แหลมพรหมเทพก็จะมีศาลพระพรหมด้วยนะครับ อย่าลืมแวะขึ้นมากราบพระพรหมนะครับ ช่วงที่รอชมพระอาทิตย์ บางคนก็ขึ้นมาไหว้พระพรหมกันนะครับ มีช้างเยอะด้วยเด็กๆต้องชอบช้างแน่นอน เสด็จเตี่ยนะครับหรือพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับเขตทหารเรือก็ต้องมีอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านนะครับเพราะว่าท่านเป็นองค์พระบิดาของทหารเรือไทยครับ เสด็จเตี่ยนะครับ ตรงแหลมพรหมเทพนะครับก็จะมีโมเดลของเรือหลวงภูเก็ตอยู่ด้วยนะครับเรือหลวงภูเก็ตรหัสสามสามสามนะครับ เป็นเรือเร็วครับ น่าภาคภูมิใจนะครับที่มีเรือชื่อภูเก็ตด้วยนะครับจังหวัดนี้
ผมปิดท้ายวันด้วยการไปแหลมพรหมเทพ ถึงแม้วันนี้จะไม่มีพระอาทิตย์ตกน้ำทะเลที่กล่าวกันว่าสวยที่สุดในประเทศไทย แต่แหลมพรหมเทพก็เป็นสถานที่หนึ่งในภูเก็ตที่ไม่ควรพลาด ทัศนียภาพแผ่นดินที่ยื่นลงไปในทะเลและหมู่ต้นตาลเคยปรากฏอยู่ในโปสเตอร์สมัยผมเป็นเด็ก และแน่นอนว่านี่คือความทรงจำที่งดงามของคนรุ่นก่อนหน้าที่ส่งต่อมาถึงเรา เชื่อว่าเพื่อนๆคงมีภาพนี้ติดอยู่ในใจเช่นกัน ที่แหลมพรหมเทพยังมีประภาคารกาญจนาภิเษกที่สร้างขึ้นโดยกองทัพเรือและประชาชนชาวภูเก็ตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี นับเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า ประภาคารหรือที่บางครั้งเรียกว่ากระโจมไฟหรือเรือนตะเกียง คือแสงสว่างนำทางให้คนเดินเรือรู้ทิศทางในการเข้าหาฝั่งได้อย่างปลอดภัย ในชีวิตคนเราก็เช่นกัน จุดหมายของชีวิตนั้นจะปรากฏชัดราวแสงสว่างก็ต่อเมื่อเรามีความศรัทธาในสิ่งหนึ่งสิ่งใด เช้าวันต่อมา จุดหมายของผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำบางวาด ถนนวิชิตสงคราม ตำบลกะทู้ อำเภอกะทู้ ซึ่งได้พัฒนามาจากเหมืองเก่าที่ขุดแร่ออกไปแล้วของบริษัทอนุภาษและบุตร เนื่องจากจังหวัดภูเก็ตไม่มีแหล่งน้ำใต้ดิน จึงต้องจัดหาแหล่งน้ำดิบสำรองไว้ใช้ โดยสร้างอ่างเก็บน้ำ สำนักงานชลประทานภูเก็ตดำเนินการก่อสร้างในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งปัจจุบันอ่างเก็บน้ำบางวาดเป็นสถานที่พักผ่อน ออกกำลังกาย แหล่งเพาะพันธุ์ปลา รวมถึงเรียนรู้ธรรมชาติที่งดงามอีกด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ และไม่กลัวคนด้วย
ซน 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 ไฮไฟ
High five ด้วย high five เย่อ๋อขอบคุณครับ <laughs> โอเคครับ <laughs> ไฮครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ครับผม หมอวิทย์นะครับ
ครับครับเพจเมืองไทยบ้านเราครับ รอรอชมนะฮะ รอชม รอชม
อ๋อได้แหมมันเทศเทศเดียวกันใช่ไหม
โอเคครับกันสู้ๆครับ
ครับครับขอบคุณครับ
แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ